การทดลองเรื่อง ลองดึงถุงทรายกันอีก อุปกรณ์การทดลอง ถุงทราย ห้าร้อย กรัม หนึ่งถุง เครื่องชั่งสปริง หนึ่งอัน วิธีการทดลอง ใช้เครื่องชั่งสปริงเกี่ยวถุงทรายหนึ่งถุง ยกเครื่องชั่งสปริงขึ้นในแนวดิ่ง และให้ถุงทรายอยู่นิ่ง สังเกตและบันทึกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง ยกเครื่องชั่งสปริงขึ้นในแนวดิ่งอย่างช้าๆ สังเกตและบันทึกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง ทำซ้ำข้อสอง โดยเคลื่อนเครื่องชั่งสปริงในแนวดิ่งลงอย่างช้าๆ สังเกตและบันทึกค่าที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง ผลการทดลอง เมื่อถุงทรายอยู่นิ่ง ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง ศูนย์จุดห้า นิวตัน เมื่อถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นในแนวดิ่ง ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง ศูนย์จุดห้า นิวตัน เมื่อถุงทรายเคลื่อนที่ลงในแนวดิ่ง ค่าของแรงที่อ่านได้จากเครื่องชั่งสปริง ศูนย์จุดห้า นิวตัน สรุปผลการทดลอง ขณะที่ถุงทรายอยู่นิ่ง จะมีแรงที่กระทำต่อถุงทรายสองแรง ได้แก่ แรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อถุงทราย หรือน้ำหนักของถุงทราย และแรงที่ดึงถุงทรายขึ้น โดยแรงที่ดึงถุงทรายขึ้นมีขนาดเท่ากับแรงที่ดึงถุงทรายลง จากผลการทำกิจกรรมแสดงว่า หนึ่ง ในขณะที่ถุงทรายเคลื่อนที่ขึ้นหรือเคลื่อนที่ลง ด้วยความเร็วคงที่ เราอ่านค่าแรงดึงได้ค่าเท่ากับแรงดึงขณะที่ถุงทรายอยู่นิ่ง แสดงว่าแรงลัพธ์กระทำต่อถุงทรายที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เช่นเดียวกับตอนที่ถุงทรายอยู่นิ่ง สอง ในขณะที่วัตถุอยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว แรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุจะมีค่าเป็นศูนย์